Realmed Family สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องผลิตออกซิเจน Yuwell รุ่น 9F-5BW โดยรุ่นนี้จะมาพร้อมระบบการทำงานที่เงียบเป็นพิเศษ และมาพร้อมฟังก์ชันการพ่นยา ต่อไปเราจะไปพูดกันถึงหน้าจอการแสดงผลของเครื่องตัวนี้ครับ หน้าจอการแสดงผลนะครับ จะมีปุ่มใช้งาน 4 ปุ่มครับ ปุ่มแรกคือปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มที่ 2 ปุ่มปิดเสียงการแจ้งเตือนของเครื่อง กรณีเครื่องมีความผิดปกติ ปุ่มที่ 3 ปุ่มเปิดปิดไฟ บริเวณด้านหน้าของจอแสดงผล และปุ่มที่ 4 ปุ่มตั้งค่าเวลาปิดเครื่องอัตโนมัติ โดยจะตั้งค่าเพิ่มทีละ 30 นาที จำนวนเวลาตั้งสูงสุดที่ 6 ชั่วโมง และจะแสดงผลที่ช่อง Time ครับ ในส่วนบริเวณเขาคือจำนวนชั่วโมงสะสมในการทำงานของเครื่อง จะไม่สามารถลบหรือเปลี่ยนแปลงได้ครับ ไฟแสดงการแจ้งเตือน ไฟสีเขียวแสดงถึงการทำงานปกติของเครื่อง ไฟสีฟ้าคือไฟปิดเสียงการแจ้งเตือน และไฟสีส้ม แสดงถึงเครื่องมีความผิดปกติครับ อุปกรณ์ประกอบการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ กระปุกน้ำให้ความชื้น สายออกซิเจน cannula สายยางซิลิโคน และน้ำ sterile water ครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับ เติมน้ำ sterile water ลงในกระปุกน้ำให้ความชื้น โดยให้ระดับน้ำอยู่ระหว่าง maximum และ minimum ครับ จากนั้นต่อสายยางซิลิโคนเข้ากับข้อต่อด้านบนของกระปุกครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้นำกระปุกน้ำสวมเข้าไปที่ตัวเครื่อง นำอีกด้านของสายยางนะครับ ต่อเข้าที่ช่องออกซิเจน outlet ส่วนอีกด้านของกระปุกนะครับ ให้ต่อเข้ากับสายออกซิเจน cannula จากนั้นนำอีกด้านของสายต่อเข้ากับผู้ป่วยนะครับ แล้วจึงเปิดสวิตช์เครื่อง ปรับอัตราการไหลของออกซิเจนตามที่แพทย์แนะนำครับ อุปกรณ์ประกอบการใช้งานฟังก์ชันพ่นยานะครับ หน้ากากพ่นยาหรือตัวแมส กระปุกพ่นยา และสายพ่นยาครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับ นำยาที่แพทย์สั่งใส่ในกระปุกพ่นยาครับ จากนั้นนะครับนำต่อเข้ากับตัวแมส ส่วนด้านล่างนะครับ ให้ต่อเข้ากับสายพ่นยาครับ นำอีกด้านของสายพ่นยานะครับ ต่อเข้ากับช่อง Nebulizer Outlet ของตัวเครื่องครับ จากนั้นนะครับนำแมสสวมเข้ากับตัวผู้ป่วย แล้วพ่นยาจนกว่าจะหมดครับ การดูแลรักษาหรือวิธีการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ให้ดึงฝาที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องออกครับ เมื่อพบว่าไส้กรองเสื่อมคุณภาพ หรือไส้กรองเป็นสีเทานะครับ ให้ทำการเปลี่ยนออก แนะนำว่าควรเปลี่ยนไส้กรองทุกๆ 6 เดือนครับ เมื่อเปลี่ยนไส้กรองเสร็จแล้วนะครับ ให้นำใส่กลับเข้าไปที่เดิมครับ